สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่เมย์ทำขึ้นมาเฉพาะกิจเลยนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนๆรอบตัวเลยอ่ะ ที่ไม่ใช่ที่ทำงานนะ ถามมาว่าคนที่ทำงานในพื้นที่สนามบินหรือเจ้าหน้าที่เองเนี่ย อยู่ในพื้นที่ของความเสี่ยงอ่ะ มีวิธีการดูแลตัวเองยังไง วันนี้แม่เมย์ก็เลยจะถ่ายคลิปให้ดูนะคะว่าแต่ละตรงเนี่ยเขาป้องกันตัวเองยังไง อย่างแรกเลยเดี๋ยวจะพามาดูก่อนว่าตรงนี้เราจะเรียกว่าสำนักแพทย์นะคะ ตรงนี้เป็นจุดคัดกรองสำหรับ คนที่มีอาการหรือแม้แต่พนักงานเจ้าหน้าที่อย่างเงี้ย คือกลับจากประเทศกลุ่มเสี่ยงหรือมีอาการอะไรเงี้ยเขาก็จะมีจุดคัดกรองตรงนี้เลยจ้าไปสำรวจในสนามบินกันค่ะ จากการกวาดตาสำรวจคร่าวๆนะคะ คือผู้โดยสารเนี่ยมีทั้งใส่แมสแล้วก็ไม่ใส่แมสนะคะ แต่สำหรับเจ้าหน้าที่หรือคนที่ทำงานในพื้นที่สนามบินเนี่ย น่าจะใส่กันทุกคนเลยอะเท่าที่ดูเลยนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีเจลล้างมือประจำแต่ละบูธของเขาเอง รวมทั้งเดินเข้าออกห้องน้ำค่อนข้างบ่อย พอเราตามเข้าไปดูอะก็เห็นเขาล้างมือค่อนข้างบ่อยกันด้วยค่ะจากสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ก็นักท่องเที่ยวหรือผู้โดยสารผู้ที่ต้องเดินทางอะไรเงี้ยค่อนข้างเบาลงเพราะว่าแต่ละประเทศเขาก็มีการป้องกันของตัวเองเนาะก็เลยจะงดเดินทางเนี่ยค่ะจะมีการทำความสะอาดตลอดเวลานะ แต่ละจุดเขาค่อนข้างทำถี่ขึ้นบอกเลย และตรงบูธนั้นเห็นไหมคะเขาก็จะมีเจลล้างมือให้บริการด้วยนะเดี๋ยวนี้มาดูกันเห็นไหมคะบริเวณหน้าห้องน้ำคือเจ้าหน้าที่ที่ทำความสะอาดอะค่ะเดินเข้าออกตลอดเลยส่วนตัวนะคะในฐานะของพนักงานนะคะ เราก็จะพกอยู่ประมาณนี้ค่ะ คือเจลล้างมือแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นขวดใหญ่ๆแล้วมาเทบรรจุเล็กๆค่ะ แล้วก็ทิชชู่เปียกค่ะ ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ ทางองค์กรก็ได้มีแนวทางวิธีการการรับมือ แล้วก็แนวทางปฏิบัติสำหรับพนักงานแล้วก็ลูกจ้างด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเรามีการตั้งรับแล้วก็ระวังอยู่ตลอดเวลานะคะสำหรับในอาคารสำนักงานนะคะ เขาก็จะมีเจลแอลกอฮอล์ทำความสะอาดมือนี่แหละกระจายอยู่ทั่วตึกเลยค่ะ แต่สำหรับแม่เมย์แล้วอ่ะชอบที่จะเข้าไปล้างมือในห้องน้ำมากกว่ามันมือไม่แห้งด้วยค่ะ แล้วเวลากลับบ้านเนี่ยพยายามจะอาบน้ำให้เร็วที่สุดก่อนที่จะไปเล่นกับลูกหรือไปกอดลูกนะคะ เพราะว่าอย่าลืมเนาะว่าเราก็อยู่ในพื้นที่เสี่ยงเงี้ยแล้วมันก็สามารถติดตามเสื้อผ้าได้ ก็มาเล่าสู่กันฟังประมาณนี้ค่ะว่าพนักงานเจ้าหน้าที่ภายในพื้นที่สนามบินเนี่ยเขาก็ดูแลตัวเองเหมือนกันนะคะ เพื่อให้ตัวเองไม่ไปได้รับความเสี่ยงนั้นค่ะ